ที่ที่โรงเรียนมันไม่มีอะไรกินเหรออดอยาก
ก็หนูไม่กิน
ไม่กินเพราะว่างกไม่ยอมจ่ายตังค์
คนเลยมาก
ดูหน้าเขา ดูหน้าคุณหนูเขา
เผ็ดเผ็ดมาก
ดูหน้าน้ำตาจะไหล
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะถ่ายเป็นแบบว่า vlog หลังเลิกเรียนนั่นเองนะคะ ก็คือตอนนี้เพิ่งกลับบ้านมาสดๆใหม่ๆร้อนๆและเกดก็คือเบลอร์มาก เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ากลับบ้านมาแล้วเกดทำอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือเกดจะมาเปิดตู้ขนมเปิดตู้เย็นนะคะอุ้ยอยากกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ที่โรงเรียนมันไม่มีอะไรกินเหรออดอยาก
ก็หนูไม่กินเพราะมันไม่อร่อย
ไม่กินเพราะว่างกไม่ยอมจ่ายตังค์
ก็มันไม่มีให้ซื้อ
มีก็ไม่ซื้อ
มีก็ซื้อ ก็ขึ้นอยู่กับอย่าง
รถอะไรอ่ะโห
เป็นอะไร ปูฮะปูผัดผงกะหรี่วันก่อนเปิดมาไม่เจอหรืออะไรสักอย่าง แล้ววันนี้ก็ มีพอดี
เกรซก็เลยจะ ให้ทุกคนอื่นกินแล้วเกรซก็จะนั่งดูเฉย
กิน ไม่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 เกดจะกินแล้วเกดก็จะนั่งถ่ายมือถือเป็นช่วงเวลาพักของเกดเพราะเกดจะเหนื่อยมากหลังจากกลับจากโรงเรียนมาเพราะเกดกลับบ้านเองนะคะ
ๆทำไมหน้าตาเขาดูมีความสุขมากเลยครับได้กินขนม
อร่อย
ไม่เชื่อหรอก
เรื่องของเธอ
ไม่ให้กินไม่ให้
โอ้ขี้งกอย่าขี้งก
อย่างต่อไปนะคะเราก็จะมาทำอาหารเย็นกินกันหลังจากกินขนม ซึ่งมันไม่ควร แต่เราทำ
ทำไมเรามาต้องมาทำกินเองด้วยอะเกรซ
เพราะว่าคนอื่นเขากินกันหมดแล้วนะคะอืมเราก็เลยมากินมาม่าเกาหลี คนอื่นเขาหนีไปกินบุฟเฟ่กูกูชิคเก้นกัน ไข่ออนเซ็นนั่นเองนะคะ ก็คือซื้อมาจากเซเว่นเมื่อ นึกไม่ออกเลย
ซื้อเองเหรอ
ไม่ มาม่าซื้อ เอ๊ะใช่เกดหยิบตอนมาม่าจ่าย ตอนนี้เกดคิดว่ามันได้แล้วนะคะ เราก็จะมาเอาเส้นขึ้นกัน ซึ่ง ต่อมานะคะ เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงนั่นเอง ซึ่งซอสนี้ก็คือแบบ อร่อย
ไม่เผ็ด
<laughs> ไม่เผ็ด กล้าพูดเนาะ
เกรซเดี๋ยวเกรซบอกว่าเดี๋ยวเอาซอสพริกใส่เพิ่มได้เลย
บ้าสิ ปกติเกดไม่เคยใส่หมดซองอะค่ะ กินไม่ไหว
ทำไม
แต่ครั้งนี้เกดใส่เยอะก็ได้เพราะว่า เรากินกับไข่ออนเซ็นแล้วไข่ออนเซ็นมันจะช่วยแบบว่าบรรเทาความเผ็ดได้นะคะ ต้องถ้ามานั่งมายืนตรงเนี้ยคือแบบกลิ่นมันตีจมูกหนักมากแล้วกลิ่นมันแรงมาก เออสภาพนะคะทุกคน เราก็จะมาคลุกๆให้มันเข้ากัน แล้วเราก็จะมา
เอ้ยหอมนะ
อืม จริงไม่เถียง เราก็จะมาตอกไข่กันนั่นเองไข่ออนเซ็นที่เราได้ซื้อไว้เมื่อ ชาติใดไม่รู้นะอืมเรียบร้อยแต่ว่ามันยังมีสาหร่ายให้เราโรยอีกนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นก็จะโรยเพราะเกดชอบกินสาหร่าย เรามีสาหร่ายตรงนี้แล้วหนึ่งนะคะแต่ว่า ไม่พอ
เกรซพูดรักการกินสาหร่ายใช่ไหม หน้าตาเขาดูมีความสุขมากเลยนะดู
ใช่ เพราะว่าปกติเกดกินรสชีสใช่ป่ะ แต่ว่าเกดกินรสชีสแต่เกดไม่ใส่ผงชีส และเกดก็ไม่รู้ว่าเกดจะกินรสชีสทำไม ถ้าเกดไม่ใส่ผงชีส ปกติไม่เคยมีไข่ออนเซ็น เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่เกดมีความสุขนะคะ
หน้าตาเขาดูมีความสุขมากเลยดูดูหน้าเขาดูหน้าเขาหันหน้ามาหน่อย
แน่นอน ก็แบบครั้งนี้มันครบเครื่องไง
หันหน้า อืม
เรามากินกันค่ะทุกคน อย่างแรกที่เกดจะทำก็คือการทุบไข่แต่ว่า
เร็วไหม
เนี่ยมันไม่แล้วอ่ะ คือแบบไข่ออนเซ็นมันแบบจิ้มแล้วมันต้องแบบไหลเยอะ
อืม
แต่ครั้งนี้มันเป็นก้อน
อืม
คนแบบว่า
ดูหน้าเขา ดูหน้าคุณหนูเขา
โอ้ไปกิน เผ็ดเผ็ดมาก
ดูหน้าน้ำตาจะไหล
มันควรจะเป็นเพลงเกาหลีใช่ป่ะ เพราะเรากินอาหารเกาหลีอยู่ แต่ตอนนี้มันเป็นเพลงญี่ปุ่น เดี๋ยวเกณฑ์ขอตัวไปกินแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเจอกันตอน ตอน ตอนกินเสร็จนั่นแหละ คนคะตอนนี้ก็คือเป็นเวลากลางคืนนะคะ เกดก็ได้ทำการอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็เลย <laughs> มาทำงานเมื่อกี้ มือลื่นนะคะ ตอนนี้เรากำลัง ทำเลขอยู่นั่นเอง ซึ่ง แต่ละสภาพเกดคือแบบ ทำเลขนะคะ มันจะเป็นโปรเจกต์อะไรสักอย่าง ซึ่งเกดมันคือมันเป็นเรื่องแบบ surface area volume ซึ่งมันเรียนมานานมากแล้ว แล้วตอนนี้เราก็กลับมาซ้ำอีกรอบทั้งที่เกดอยู่มสองแล้วนะคะ แต่ก็ดีไม่ต้องไปไหนหรอก เดี๋ยวเราจะทำให้มันเสร็จนะคะ แล้วก็ก็น่าจะนานอยู่ เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนแล้วกันค่ะ ทุกคนคะงานเสร็จแล้ว และเกดก็ใกล้ตายแล้วนะคะทุกคน ก็คือตอนนี้มันเป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าแล้วซึ่งเกดก็ยังไม่ทำอะไรเลยทุกคน มันหมดเวลาแล้ว สำหรับทุกสิ่งนะคะ เกดก็คือปั่นงานไปแล้วก็สภาพก็คือแบบอย่างนี้เลยนะคะทุกคนก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะวันนี้ลาไปกันแล้วค่ะ บ๊ายบาย ตาดำมาก นอนดึกมาก วันนี้ก็เลยจะมานอนเร็วนะคะ